สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ นี่คือการเคาะนะครับ เคาะเรียกลูกปลานะครับ นี่เป็นลูกปลาดุกนะครับ ลูกปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ นี่นะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยที่ฟาร์มเรานะครับ หลังคอกเป็ดนะครับ หลังเล้าเป็ดนะครับ ท่านใดที่สนใจลูกปลาก็ เราใกล้จะเริ่มจับแล้วนะครับ ใกล้จะเริ่มจับแล้ว ท่านใดที่สนใจก็สั่งจองได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ นี่นะครับกำลังขึ้นกำลังสวยเลยนะครับ สำหรับลูกปลาดุกนะครับ วันนี้เรา มีเวลาได้อยู่ฟาร์มนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาถ่าย YouTube เล่นนะครับ นี่เป็น อาอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับลอยน้ำนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะให้ไฮเกรดนะครับ แล้วก็มาให้อาหารปลาดุกเล็กนะครับ ก็หมดอีกสักหนึ่งกระสอบนะครับ หมดอาหารอีกสักหนึ่งกระสอบก็น่าจะขายได้ ปลาชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่นนะครับ น่าจะได้มั้งครับ นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ กำลังเริ่มสวยนะครับ ไซส์กำลังเริ่มสวย ไม่กล้าหว่านไปไกลมากนะครับ กลัว พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาดูไม่เห็นกันนะครับ ก็เลยหว่านใกล้ๆก่อนนะครับ ก็ เยอะนะครับ ถือว่าเยอะติดดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กำลังเริ่มกินอาหารเก่งนะครับ แสงสะท้อนเข้ามาพอดีนะครับ ก็เลยมองไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่นะครับ ก็เต็มบ่อเลยนะครับปลา กำลังเริ่มสวยเริ่มกินอาหารเก่งนะครับ อีกสักสิบวันก็ น่าจะส่งลูกค้าได้แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มสวยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ เราก็ อันนี้เราเปลี่ยนมุมนะครับ เปลี่ยนมุมมาฝั่งนี้ ลองดู เพราะว่าตะกี้มันย้อนแสงนะครับ วันนี้เรา ให้ไปสองมื้อแล้วนะครับ นี้มื้อที่สาม เราถ่ายกันอยู่ก็บ่ายสามนะครับ เพราะว่า ผมจะให้วันหนึ่งประมาณห้ามื้อนะครับ แต่ให้ไม่เยอะนะครับ ให้ไม่เยอะมาก ประมาณหนึ่งกระป๋องหนึ่งถังนะครับ ปลากำลังเริ่มเริ่มสวยนะครับ ระยิบระยับขึ้นมากำลังสวยเลย ตีต่ำๆน่าจะได้นะครับ ห้าหมื่นตัวเนาะ ก็ไม่กล้าตีเยอะนะครับ เพราะว่า บางที มันอาจจะไม่ถึงนะครับ ก็เลยตีต่ำๆไว้ก่อนนะครับ พวกไซส์ใหญ่ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ เริ่มเริ่มจะได้ขายแล้ว ส่วนไซส์เล็กๆก็ ก็คือเหมือนกับเลี้ยงรอไซส์อยู่นะครับ ตอนนี้เลี้ยงรอไซส์เล็กๆอยู่ ท่านใดที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอ่อทำคลิปสั้นๆนะครับ แดดมันร้อนนะครับ เรา มาให้อาหารก็พอดีถือโทรศัพท์มาก็เลยลองถ่ายคลิป เล่นๆดูนะครับ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ให้เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะดีนะครับ ติดดี กำลังเริ่มสวยนะครับ ปลาหลังฟาร์มเป็ดนะครับ บ่อปลาหลังเล้าเป็ดนะครับ ทางนี้ก็ระยิบระยับอยู่นะครับ กำลังเริ่มสวยนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ อยู่ใกล้ๆยิ่งดีนะครับ ถ้าอยู่ไกลๆก็ ปริมาณเยอะๆเราวิ่งไปส่งให้นะครับ เรามีหลายบ่อนะครับ นู่นนู่นอีกบ่อหนึ่งนะครับ นู่นนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ฝั่งนู้นอีกสามบ่อ แล้วก็ฝั่งนี้กำลังเตรียมน้ำนะครับ ปลาหลังเล้าเป็ดนะครับ นี่นะครับกำลังเตรียมน้ำอยู่ กำลังขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้เรา ลุยแต่ปลาดุกอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ยังไงก็ อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ เดี๋ยว มันแดดเริ่มร้อน <laughs> เราก็ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมไปไอ้นั่นก่อน ไปตีไข่แล้วไปตีปลาโต้ให้กับปลาชุดนู้นก่อนนะครับ เพราะว่า อ่า ผมมีปลาตุ้มอยู่อีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ให้อาหารนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เอาเป็นว่าท่านใดที่เข้ามา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ อ่า ท่านที่ดูจนจบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ รวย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 นะครับ ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ